ฮัลโหล
ค่ะ
ครับพี่เสมอครับเปิดกล้องหน่อยครับพี่เสมอครับ
เปิดแล้วค่ะ
อ่าเปิดแล้วนะอ้าวเอียงโทรศัพท์หน่อยครับ
ค่ะ
อ้าวโอเคโอเค ตรงนี้เลยแบบนี้เลยแบบนี้เลยชัดมากชัดมากชัดมากนะครับ
ค่ะค่ะ
อ่าพี่เสมอครับอ่า
ค่ะ
ช่วยคุยให้กับสมาชิกเก่าฟังหน่อยครับว่าวันนี้นะครับเหตุผลที่พี่เสมอนะครับประทับใจสินค้างาดำของแซฟแปดเราเนี่ยมันเกิดเหตุผลอะไรกับพี่เสนอเสมอเองบ้างครับว่าพี่เสมอเนี่ยก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาสุขภาพอะไรแล้วมารักษามายังไงมาแล้วมันมันมีอาการยังไงบ้างแล้วปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างครับ อ่า
ค่ะก่อนอื่นก็สวัสดีค่ะ
ครับ รักษามายังไงมาแล้วมันมันมี
ชื่อพี่เสมอคงกระเหรียญค่ะ
ครับผม
พี่ก็เป็น พี่ก็เป็น คนที่อยู่ในบริษัทแซฟเป็น ต้นๆนะคะ
ครับผมสมัครแรกๆเลยแหละอืมนะฮะ
ต้นเลย
ครับ
ค่ะประทับใจสินค้าของบริษัทแซฟทุกตัวเลยค่ะแต่ตัวที่สำคัญที่สุดก็ตัวน้ำมันงาดำค่ะ
ครับผม
เพราะพี่เหมอเป็นคนอ้วนแล้วข้อเข่าเนี่ยมันจะไม่ดีนะมันรับน้ำหนักไม่ดีแล้วพี่เหมอก็เป็นคนชาวไร่ทำไร่ต้องเดินบ่อยมากมันต้องทำไร่สับปะรดอ่ะ
ครับ อ๋อสไลด์สับปะรด
มันก็ใช้ ค่ะใช้เดิน
ไอ้ที่บอกว่าเข่าเข่าเสียเข่าไม่ดีนะมันไม่ดีขนาดไหนครับพี่เสียเสมอครับ
มันขนาดว่า ถ้ายืนอยู่แล้วก้มลงไปอะไม่ได้เลยต้องแยกขาออก
อืม
แล้วจะก้มลงไปมันปวดมากอ่ะถ้าเราขืนมันมันจะปวดมากเลยอ่ะ
เออ ครับ
พี่ก็คิดว่าโอ้ยพี่คงไม่ไหวแล้วแหละ
อืม
เออแล้วเหมือนมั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 นก็สั่งให้เรามาเจอกันนะกับบริษัทแซฟอะนะ
อืม ครับ
ก็มี upline คนหนึ่งอ่ะเขาก็มาชวนว่าเออพี่ลองพี่ลองไปดูบริษัทเนี้ยเขาบอกว่าสินค้านะมันดีมากเลย
อ่าสินค้าดีมาก
แล้วเราก็ไม่สนใจหรอกค่ะสินค้าของเขาดีมากเขาคนที่บอก upline ที่บอกอะนะ
ครับ
พี่ก็ไม่เชื่อหรอกมันไม่ไม่มีอะไรดีแล้วเพราะว่าเราแย่มากแล้วสุขภาพตอนนั้นดำแห้งแล้ง
อืม ครับ
ปวดหัวเข่ามากเป็นทั้งกรดไหลย้อนอะไรสารพัด แต่พอพี่ทดลองมากินอะ
ครับ
ไหนๆก็มันขนาดนี้แล้วก็ทดลองมากินนะกินน้ำมันงาดำนะคะโอ้กินแล้วมันปวดมากเลย
อ่า กินแรกๆปวดมากกว่าเก่าใช่ไหม
ปวดห้าวันนี่คิดว่าไม่กินแล้วเลิกแล้วไม่กินแล้วมันปวดมากอะ
อ่า
แต่ไปถึงห้าวันนะ
ครับ
พอพอเป็นวันที่ว่ามันจากห้าวันแล้วนะโอ้โหมันเหมือนยกออกไปจากตัวเราไอ้ความหนักที่มันอยู่ในตัวเราอะ
เออ
เบาเลยขาเราที่ปวดแล้วก็ที่มันลำบากมากนะมันดีขึ้นน่ะ
อ่า
ขนาดงอขาได้นั่งขัดสมาธิได้อะไรประมาณเนี้ย
ซึ่งก่อนหน้านี้พี่เสมอทำแบบนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยโอ้โหไปวัดนะต้องนั่งพับเพียบนะพี่ชอบไปทำบุญนะ
ครับ
พี่ก็นั่งไม่ได้ต้องไปหาไอ้โต๊ะที่เขานั่งห้อยขาลำบากอะดูก็ไม่เรียบร้อยแต่เราก็ไปนั่งพับเพียบไม่ได้อะ
ครับ อืม
พอเราได้กินน้ำมันงาไปแล้ว มันดีขึ้นไปนั่งกับเพื่อนยังถามเราไปทำอะไรมาเนี่ย
เออ
พี่เหมอที่ตัวตลาดของงาดำได้เพราะเรื่องนี้จริงๆเลยอ่ะ
อืมคือหลังจากที่อาการเราดีขึ้นปั๊บเนี่ยก็คือว่าพี่เสมอเนี่ยปวดเอ่อปวดเข่าเนี่ยมากี่ปีครับพี่เสมอครับ
พี่พี่ก็เริ่มปวดตอนนั้นอายุพี่ก็ห้าสิบก็เริ่มห้าสิบกว่าๆแหละมันก็เริ่มมีอาการแล้วอ่ะ
เข่าเสื่อมเนาะเข่าเสื่อมกระดูกเสื่อมเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมและก่อนก่อนนี้รักษามายังไงบ้างครับพี่เสมอ
ก็สารพัดจะหายามากินหาหาอะไรที่มันบำรุงกระดูกอ่ะ
อ่า
สารพัดแต่มันแค่มันแค่เบาๆมันแล้วก็จะมาเป็นอีกอย่างเงี้ย
อืม เออ
แต่พอได้มากินน้ำมันงา มันมันทำให้เราดีขึ้น
อืม
นอนได้อะไรได้อย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แต่ช่วงเนี้ย ดีขึ้นเลยอ่ะ
อืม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 
หลังจากนั้นก็กินก็ดีตลอดก็ทำการตลาดก็บอกเพื่อนแนะนำและคนที่นอนติดเตียงลุกไม่ไหวพี่เหมอสามารถไปช่วยถ้าลุกขึ้นได้เดินได้ในในสี่ปีที่พี่เหมออยู่ในแซฟพี่เหมอช่วย ช่วยคนไว้มาก
เยอะมากไหมเยอะมากไหมด้วยด้วยด้วยอิทธิฤทธิ์ของงาดำเนี่ยทำให้พี่เสมอเนี่ยสามารถช่วยผู้คนได้เยอะมากเลยใช่ไหม
เยอะมากเลยแหละ
อืม
แล้วพี่เหมอเลยเหมือนได้สิ่งตอบแทนจากตรงนั้นมากมายจากจากที่เราได้ไปช่วยคนน่ะแบบที่ประธานบอกว่าช่วยคนจนให้รวยช่วยคนป่วยให้หายพี่พี่เหมอได้มาได้ตอบรับให้
ครับ อ่า
คนเลยอ่ะ
อืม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 ประทับใจมากๆกับสินค้าแล้วก็บริษัทแซ่บแปดของเราใช่ไหมครับ
วันเนี้ย ใช่ค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ประทับใจมากเลยแล้วก็สินค้าแจ๊บในทุกตัวพี่เหมอการันตีนะแต่ตัวงาดำถ้างาดำดีขนาดนี้
ครับพี่เหมอครับ อ่า อ่า
การันตีให้เราได้หมดอ่ะ
ครับพี่เหมอครับ
อะไร มาใหม่
ในฐานะที่พี่พี่เหมอเนี่ยเป็นผู้พี่ใหญ่ในที่นี้แล้วกันนะครับเอ่อผมอยากให้พี่ใหญ่อย่างพี่เหมอนะครับให้ความมั่นใจกับสมาชิกที่เข้ามาใหม่ว่าเขามั่นใจกับบริษัทแซฟอะไรของเราได้มากน้อยแค่ไหนครับในฐานะที่พี่เสมอเนี่ยอยู่กับท่านประธานมาตลอดระยะเวลาสี่ปีกว่าเนี่ยครับพี่เสมอบอกน้องๆเขาหน่อยว่าเขาพวกเขาเนี่ยจะประทับใจเอ่อจะเอ่อไว้ใจบริษัทแซฟแปดได้มากน้อยแค่ไหนครับพี่เสมอครับ
เลย ได้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าหนึ่งสินค้า
อืม ครับ
สองกับบริษัท สามแผนการตลาดของเรื่องควบคุมไปให้ทุกคนเชื่อมั่นได้เลยว่าพี่เหมอผ่านมาแล้วทดลองมาแล้วสี่สี่ปี
อืม
มันการันตีให้ได้หมดเลยอ่ะให้ให้มั่นใจได้เลยอะค่ะ
ครับ ครับ
คนที่มั่นใจได้เลย
ครับ
ทุกอย่างที่ทุกคนกลัวพี่เหมอผ่านมาหมดแล้ว
อืมอืมเห็นไหมคำนี้แหละครับที่ผมต้องการคือทุกอย่างที่พวกคุณกลัว พี่เสมอผ่านมาหมดแล้ว
ใช่ค่ะ ผ่านมาหมดแล้วค่ะ
คือท่านประธานเนี่ยพิสูจน์ได้เรียบร้อยแล้วว่าท่านตั้งใจเปิดบริษัทนี้เพื่อช่วยคนได้จริงๆใช่ไหมครับพี่เสมอครับ
จากที่ทุกคน ช่วยคนจริงๆเลยค่ะสำหรับพี่เหมอไปแบบไปแบบติดลบไปเลยบริษัทแซฟเนี่ยไปแบบติดลบเลยอะ
อืม ครับ อืม
แต่สามารถอยู่ได้อย่างทุกวันนี้
อืม
ครอบครัวมีความสุขมีรายได้ กันอยู่อย่างสบายอ่ะ
ครับครับ
พี่เหมอที่โควิดนี่นะพี่เหมอทำอะไรอยู่แต่ในห้อง
เออ
โพสต์ขายสินค้ามีออเดอร์ไม่เคยได้ขาดอ่ะ
เออ
ไม่เป็นปัญหาเลยสำหรับโควิดที่เกิดขึ้นมาเนี่ยสำหรับพี่เหมอ
อ่า เอาเอาเอาโปรแกรมล้างหนี้ไปโพสต์บ้างว่าพี่เสมออ่ะ
โพสต์ค่ะพี่ยังมากด มาโพสต์ให้พี่เหมอเลยแม่
<laughs> อย่างน้อยก็
เหมอชอบอ่ะ
ยังมีอะไรทำนะพี่เนาะอย่างน้อยก็ยังมีอะไรทำเนอะในโลกออนไลน์นะพี่เนาะ
ใช่ค่ะอายุมากๆอย่างเรายังมีงานที่ทำงานอื่นไม่มีแล้ว
อ่านะครับ
บนเครือข่ายของที่บริษัทแซฟนี่รับประกันได้เลยค่ะเราอยู่ได้
ครับ ครับ ออก
เราฝากชีวิตไว้กับเขาได้แน่นอนค่ะ
ครับผมก็อยากจะบอกพี่เสมอว่าขอให้พี่เสมอเป็นตัวแทนของพี่ๆรุ่นเก่าๆว่าวันนี้ถ้าวันนี้น้องๆอย่างพวกผมในองค์กรเดอะพิงเนี่ยจะสามารถช่วยเหลืออะไรพวกพี่ๆได้พวกผมยินดีนะพี่นะเข้ามาร่วมกันเข้ามาร่วมกันพวกเราก็คืออยู่ในบริษัทแซฟแลบเหมือนกันพวกเรามีหน้าที่ทำให้บริษัทแซฟแลบของเราเติบโตครับพี่เสมอครับ
ค่ะทุกวันนี้เสมอก็เป็นตัวอย่างให้เขาเห็นมาตลอด
นะ ครับ
ว่าเรา ถึงจะอยู่มาสี่ปีแต่พวกพี่เพิ่งเข้ามาอยู่ในหนึ่งปีแต่ประสบการณ์ของพี่มีมากมาย
ครับ
สามารถเราจะได้ไป ช่วยเหลือกันได้เลยค่ะ
ครับผมโอเคครับพวกเราครับขอบคุณพี่เสมอส่งรูปหัวใจให้พี่เสมอด้วยครับขอบคุณครับพี่เสมอครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคเป็นตัวแทนของเอ่อสมาชิกนะครับที่เข้ามาทำธุรกิจกับแซฟแปดปาในช่วงแรกนะฮะอ้าว